สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาบอก เว้ยอะไรเนี่ย วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีในการสมัคร Epic Game นะครับคือคนขอผมมาเยอะมากว่าแบบพี่สอนผม ในการสมัคร Epic Game หน่อยอะไรแบบเนี้ย คือผมจะบอกให้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้จริงๆนะครับว่า Epic Game มันคืออะไรคือผมจะบอกว่า Epic Game เนี่ยเขาชอบแจกเกมครับเขาชอบแจกเกมมากแบบสัปดาห์ละเกมหรือไม่ก็เดือนละเกมอะไรประมาณนี้ครับผมบอกเลยว่าเวลา Epic มันแจกเนี่ยมันเกมดีๆทั้งนั้นเลยครับเกมของเขาอ่ะผมจะบอกว่าคุ้มค่าครับสำหรับใครที่สายฟรีแล้วก็รอรับเกมฟรีอย่างเงี้ยคุ้มค่าครับผมจะมาบอกนะว่าวิธีสมัครทำยังไง เขียนไปว่า Epic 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 นี่ครับเขียนไปว่า Epic แล้วก็ Epic Game Store อันนี้นะฮะ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ ลงชื่อเข้าใช้นะครับอันนี้นะครับลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็ ลงทะเบียนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี Epic Game นะครับ กดตรงนี้ เปิด ลงทะเบียน แล้วก็ ให้เลือกว่าเราจะลงทะเบียนด้วยอะไรนะครับเนี่ยมีทั้งอีเมล Google ลงทะเบียนด้วย Face Xbox PlayStation Nintendo Steam หรือ Apple มีเยอะแยะนะครับ แต่ผมอะ ลงทะเบียนด้วย Google นะครับ ผมลงทะเบียนด้วย Google แล้วเราก็กดเลือกบัญชีของเรานะครับอันนี้บัญชี Google เราอะคือถ้ามันขึ้นมาแล้วไม่มีไอ้บัญชีตัวเนี้ย แปลว่าท่านยังไม่ได้สมัคร Gmail นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องสมัคร Gmail ก่อน อย่าลืมนะครับไปสมัคร Gmail ด้วย กดเข้าไปครับเลือกบัญชี นี่นะครับพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บเราก็ กดติ๊กอันนี้นะครับเชื่อมต่อกับบัญชีใหม่ แล้วก็ เลือกประเทศก็ประเทศไทยเนี่ยแหละ แล้วก็ชื่อเอาแล้วแต่ชื่อเราเลยนะเป็นไงหล่อมากๆฮ่าฮ่าฮ่าก
ดไปต่อ
นี่นะครับ แล้วเราก็ ไปที่ Gmail เรานะครับ เนี่ยมันจะส่งเขาเรียกว่าอะไรส่งเลขยืนยันไปที่ Gmail เราเราก็ไปที่ Gmail เรานะครับ แล้วก็ กดที่ Gmail กดไปที่ Gmail ตรงนี้ รอสักครู่นะครับ พอมันขึ้นมาแล้วนะครับปุ๊บเราก็กดอันแรกเลยคำว่า Epic ปุ๊บกดเข้าไป นี่ครับ1938เอ้ย193082จำไว้นะครับ193082นี่นะครับ กดตรวจสอบอีเมล เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยแค่นี้แหละคุณผู้ชม หล่อมากๆฮ่าฮ่าฮ่า ชื่อโคตรเท่ นี่ครับ เกมให้ซื้อก็มีนะ มันเหมือนใน Steam เลย เห็นไหมซีฟูเนี่ย ผมเป็นเกมที่ผมจะซื้อในอนาคต จะโหลด mod ภาษาไทยมาด้วยแหละ เนี่ย ตอนนี้ลดเหลือ 485 Far Cry 800 อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือผมจะพาไปรับเกมฟรี เลื่อนลงมาครับ นี่เห็นไหมเลื่อนลงมาจนเจอคำว่าเกมฟรีเนี่ยคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ วันที่ 16 นี้นะครับ อย่าลืมมารับเกม Supraland นะครับ ฟรีถึงตั้งแต่ 16 ถึง 23 นะครับ อย่าลืมไปรับกัน เห็นไหมอันนี้ก็คือเกมฟรี Man Eater กดเข้าไป ปุ๊บรอสักครู่นะครับ แล้วกดดำเนินการต่อ นี่ครับ เห็นไหมฟรีเนี่ย รับไปเลย กดดาวน์โหลด กดฉันได้อ่านข้อยอมรับข้อตกลงกดตอบรับ รอสักครู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็กด อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ อันนี้ไม่ต้องติ๊ก ผมไม่เคยติ๊ก แล้วก็กดทำการสั่งซื้อ 0 บาทแบบฟรี เรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ เรารับเกมละ Man Eater อันนี้ก็ที่มันถามขึ้นมาว่ามี Epic หรือไม่ ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็กดโหลดตรงนี้นะครับ โหลดติดเครื่องอ่ะ ส่วนถ้าใครมีแล้วก็กดเปิด Epic ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ว่าเวลาเรารับเกมมาแล้วอ่ะ เกมมันจะไปอยู่ที่ไหน โอเค นี่นะครับ บัญชีหลักของผม กรคนหล่อนั่นเอง นี่นะครับ เวลาเรารับเกมมาแล้วเนี่ย มันจะมาอยู่ใน Library นะครับ Library ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ปุ๊บแล้วเราก็หาเกมที่เรารับมาแกะที่ชื่อ Man Eater นี่คือเกมฟรีที่ผมรับมานะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผมรับมาหมดเลย <laughs> ที่มันแจกแม้กระทั่ง GTA V เดี๋ยวผมหา Man Eater ก่อน ผมมีบัญชี Epic นี่โอ้โห 2-3 ปีแล้วครับ มีเยอะมาก เห็นไหมเนี่ยนี่คือเกมที่มันแจก เกมดีๆทั้งนั้นเลย อยู่ไหนว่า Man Eater Man Eater Man Eater หายไปไหนวะ พิมพ์เอาละกัน นี่ไงครับ Man Eater ประมาณนี้ครับ มันจะมาอยู่ใน library เราเนี่ย ถ้าเราหาเกมไม่เจอก็พิมพ์เอาตรงนี้ครับ ช่องค้นหา นี่คือบัญชีหลักของผมนะ โอเค ผมจะกลับไปบัญชีเมื่อกี้ที่เพิ่งสมัคร อย่าลืมนะครับ เราต้องโหลด Epic Game ด้วยนะครับ เนี่ย กดดาวน์โหลดตรงเนี้ย เราถึงจะโหลดเกมได้ ถึงจะโหลดเกมที่รับมาได้นะครับ การดาวน์โหลดก็ไม่ยากครับ แต่ว่าผมโหลดไม่ได้ไง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปทับกับไอ้บัญชีหลักผมเนี่ย ผมเลยไม่กล้าดาวน์โหลดใหม่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในการสมัคร Epic Game เพื่อรับเกมฟรี ผมจะบอกก่อนว่าคนที่ไม่รู้ว่า Epic Game เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็คนที่ยังไม่รู้ว่ามันมีนะ รับเกมฟรีเนี่ยเขาแจกอะมันมีจริงๆนะ ของฟรีมีในโลก มันมีอีกเยอะครับ คนที่ไม่รู้อะผมก็อยากจะมาแชร์ต่อนะครับ จริงๆผมก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับผมด้วยแหละที่ให้ผมทำคลิปสอนนะ ก็ขอบคุณมากครับ โอเค ถ้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ผมจะพยายามตอบ แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งมาเนี่ยก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ 1 ซับเท่ากับ 1 กำลังใจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ลาไปก่อนนะครับคลิปผมมีเยอะแยะนะครับ ในช่องไปดูกันได้นะครับ หนุกไม่หนุกก็ขอให้ดูกันด้วยนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ